เมื่อประมาณสัก20 ปีก่อน ครูมนตรีเป็นครูสอนโรงเรียนแห่งหนึ่ง อยู่ต่างจังหวัด ห่างไกลความเจริญ เด็กๆที่นั่นส่วนใหญ่ยากจน วันหนึ่งบ่ายๆแกกำลังสอนเด็กอยู่ในห้องเรียน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ครูคะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไปแค่พักเดียว เด็กมีหน้าตาตื่นวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาในห้อง แกก็ตกใจว่าใครไล่มาหรือว่าหนีอะไรมา ทีแรกครูมนตรีก็นึกขึ้นมาทันทีว่าต้องมีไอ้พวกเด็กหนุ่มโรคจิตก่อเรื่องไม่ดีกับเธอ เพราะว่าเคยมีมาก่อน ไอ้เด็กติดยาข้างวัดเนี่ยแหละ แกไม่ทันถามเด็กก็เล่าปากคอสั่น แล้วก็เสียงสั่นรัวบอกว่า
ครูคะ ตะกี้หนูเห็นผีมา อยู่ในห้องน้ำโน่นครูไปดูสิ หน้ามันบวมชึ่งเลยหนูว่ามันต้องกำลังขึ้นอืดแน่ๆเลย
ครูก็ถามว่า แล้วมันยังอยู่ไหม
ยังอยู่ค่ะ หนูวิ่งหนีมันมาเนี่ย มันยังอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ครูมนตรีก็อยากจะรู้ความจริงๆว่ามันเป็นยังไง อาจจะเป็นคนมาหลอกให้เด็กกลัว ก็เลยรีบไปดู เด็กตามกันไปเป็นพรวน ห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังโรงเรียน พอไปถึงก็หาในห้องน้ำหญิงดูทั่วหมดแล้ว ก็ไม่เจอใครสักคน เด็กหญิงที่ประสบเหตุก็ยืนยันชี้ให้ดูว่าเจอมันตรงไหน มันหันหน้าเข้าหาเธอเธอก็หันหน้าเข้าหามัน เผชิญหน้ากันห่างแค่วาเดียว แล้วเธอก็ยังทำท่าทำทางที่เธอเห็นให้ดูด้วย คือมันทำท่ายื่นมือออกมา อันนี้แหละ ก็ทำให้เธอต้องรีบหนีไปโดยเร็ว ครูมนตรีเชื่อว่าเด็กไม่ได้โกหก เธอคงจะเห็นจริงๆ แต่ถ้าเป็นคนแล้วนึกว่าเป็นผี อันนี้แหละเป็นปัญหาที่จะต้องค้นหาความจริงกันต่อไป ตอนเย็นครูมนตรีก็คุยเรื่องนี้กับครูสมศักดิ์ ครูสมศักดิ์นี่เป็นครูสูงอายุใกล้เกษียณแล้ว เป็นครูสอนโรงเรียนนี้มานานมาก ราวกับอยู่คู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่เดิม แล้วอีกอย่างหนึ่ง กลายเป็นคนแถวบ้านย่านนี้ถิ่นกำเนิดของแก แกอยู่ที่นี่แกก็เลยรู้หมดว่าอะไรเป็นอะไร แกก็ฟังเรื่องของครูมนตรีเล่าแล้วแกก็หัวเราะ ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แกบอกว่า
เพราะว่าครูมนตรีเนี่ยเพิ่งจะมาสอนได้ไม่นาน ก็เลยยังไม่รู้ว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นยังไง โรงเรียนเนี้ยมีผีอยู่ด้วยนะ ที่ห้องน้ำ เด็กที่เห็นน่ะ มันผีจริงๆ ไม่ใช่คนแกล้ง
ก็เล่าว่าเรื่องมันเป็นมาอย่างไง มีคืนหนึ่ง ที่วัดมีงานประจำปี เขาจัดงานใหญ่ ใช้พื้นที่ทั้งที่ลานวัดและที่บริเวณสนามโรงเรียนด้วย แล้วพวกหนุ่มวัยรุ่นมีเรื่องกันชกต่อยตีรันฟันแทงกัน คนหนึ่งโดนแทงแล้ววิ่งหนีเข้าไปในห้องน้ำเด็กผู้หญิง ไปจนมุมที่นั่น พวกไล่ล่าก็เข้าไปเสียบๆโดยอาวุธมีดแทงซ้ำแล้วซ้ำอีก จนหมอนั่นนั่งคอพับเอาหลังพิงฝาผนังใต้คาห้องน้ำ หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็มีคนเจอผีในห้องน้ำหญิงเป็นประจำ ครูผู้หญิงเกือบทุกคนเจอกันมาแล้ว แม้แต่ครูผู้ชายก็ยังโดนไม่ละเว้นแม้กระทั่งเด็ก บางคนรู้เรื่องผีห้องน้ำหญิงแต่บางคนก็ไม่รู้ พ่อแม่บางคนก็ไม่เล่า เพราะกลัวลูกจะกลัวแล้วจะไม่ยอมมาโรงเรียน ทีนี้ครูมนตรีรู้ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ก็อยากจะเล่าให้เด็กฟัง เด็กจะได้หายสงสัย แต่ครูสมศักดิ์แกบอกว่า
ถ้าเล่าออกไปนะ รับรองว่าเด็กจะไม่ยอมมาเรียนหนังสือกันแน่ อาจจะโดนพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กด่าเอา
ครูมนตรีก็เลยต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องนั้น อยู่ต่อมาอีกหลายเดือน วันหนึ่งโรงเรียนเลิกแล้วเด็กๆกลับบ้านกันหมด ครูคนอื่นก็กลับกันหมด แกกำลังจะกลับบ้านพักเป็นคนสุดท้าย ก็แวะไปเข้าห้องน้ำไม่ได้นึกถึงเรื่องผีหรอก เดินผ่านหน้าห้องน้ำเด็กหญิงเพื่อจะไปห้องน้ำเด็กชาย แกก็เกิดรู้สึกแปลกๆจะเห็นอะไรแวบๆที่ทางเข้าห้องน้ำหญิง ก็เลยหันไปดูเห็นผู้ชายคนหนึ่งเนื้อตัวบวมอืดทั้งหน้าทั้งตาก็เป็นอย่างนั้น เขาเดินหายแวบเข้าไปในห้องน้ำหญิง โดยที่ยังไม่ได้เปิดประตูห้องน้ำ เหมือนมันลอยเข้าไป ไม่แน่ใจเพราะไม่ทันสังเกตขาเขาหรืออย่างไร ทีแรกจะตามเข้าไปดูว่าเขาเป็นผู้ชายทำไมไปเข้าห้องน้ำเด็กหญิง เสร็จแล้วก็ฉุกใจนึกถึงเรื่องที่เด็กผู้หญิงคนนั้นที่เจอ แล้วก็เรื่องที่ครูสมศักดิ์เล่าให้ฟัง ทันใดนั้น ครูมนตรีก็หันหลังกลับ รีบไปจากตรงนั้นอย่างตะลีตะเหลือก กระโดดใส่จักรยานปั่นกลับบ้านจนลืมเรื่องตัวเองกำลังปวดฉี่ไปเลย เย็นวันนั้นปั่นจักรยานถึงบ้านโดยไม่รู้ตัวเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ครูมนตรีมาโรงเรียนแต่เช้าเล่าให้ครูสมศักดิ์ฟัง แกก็หัวเราะ บอกว่าแกเองก็เคยเจอแบบเดียวกัน แต่ครูมนตรีแค่เดินผ่านหน้าห้องน้ำหญิง ตอนที่ไม่มีใครอยู่ที่โรงเรียนกันแล้ว มันก็มาปรากฏตัวให้เห็น ครูมนตรีเจอมาด้วยตัวเองก็ตัดสินใจว่าจะต้องเล่าให้เด็กๆฟัง แม้ว่าจะโดนตำหนิก็ตามเถอะเป็นไงเป็นกัน เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่แกเจอมา พอไปเล่าเรื่องนี้ในห้องเรียนก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วบอกว่า พี่สาวเขาก็เคยโดนหลอก ตอนจะไปห้องน้ำกับเพื่อนๆอีกสองคน มันก็มาหลอกทำเสียงฮือฮือเหมือนกับเสียงคนร้องไห้ พอพี่สาวกับเพื่อนออกมาจากห้องน้ำ เสียงนั้นก็เงียบไป แล้วก็ไม่เห็นใครอยู่แถวนั้นเลย ยังมีเด็กผู้หญิงอีกคนที่เล่าว่าตัวเองก็เคยเจอ กลิ่นเหม็นเน่ายังกับหมาเน่าตาย ต้องรีบออกมาจากห้องน้ำเพราะมาอยู่ข้างนอกก็ไม่เหม็นเลย เพื่อนๆก็หัวเราะเยาะว่าเธอคงจะเหม็นอย่างอื่นสละมั้ง เธอก็ยืนยันอย่างมั่นใจสีหน้าเธอดูจริงจังว่าไม่มีอะไรอย่างอื่น เธอคิดว่าเหม็นผีนั่นแหละ ส่วนเด็กหญิงที่เคยเจอแล้ววิ่งมาเล่าให้ครูมนตรีฟังนั้น เธอบอกว่า ตอนนี้เธอได้พระมาห้อยคอมาโรงเรียนแล้ว ยายบอกว่าพระเครื่ององค์นี้ กันผีหลอกได้ เธอก็ดึงสร้อยคอพระเครื่องออกมาอวดให้เพื่อนๆดู หลังจากเหตุการณ์วันนั้นนักเรียนทุกคนทั้งโรงเรียนแม้กระทั่งครูมนตรีเอง ก็หาพระเครื่องมาห้อยคอกันเพื่อความอุ่นใจ โดยพระเครื่องที่ทุกคนห้อยคอมาโรงเรียนนั้น เช่าพระจากคุณยายของเด็กหญิงคนนั้นนั่นเอง ถ้าชอบผลงานของเรา ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมรับฟัง AI เล่าหลอนสยองขวัญครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ